สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลามาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐปารินทร์กันแล้วนะครับวันนี้มีข่าวสารกิจกรรมดีๆที่ชมแล้วมีความสุขเหมือนกับชื่อวันศุกร์วันนี้มาฝากกันรวมถึงในช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ทุกวันศุกร์แบบนี้ก็มาติดตามกันด้วยครับ ส่วนข่าวแรกเป็นเรื่องราวดีๆของคนในวงการบันเทิงไทยที่ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมในช่วงที่ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตอนนี้ครับ
ยังคงหลั่งไหลเป็นเสมือนธารน้ำใจที่ช่วยเหลือกันและกันในยามที่ทุกคนเผชิญหน้ากับวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับเหล่าศิลปินดาราคนในวงการบันเทิงบ้านเราที่ไม่นิ่งนอนใจขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมด้วยการบริจาคเงินสมทบทุนเวชภัณฑ์ต่างๆรวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นและกำลังเป็นที่ต้องการอย่างมากในขณะนี้ให้กับโรงพยาบาลหรือมูลนิธิต่างๆเพื่อต่อสู้กับเจ้าไวรัสร้ายโควิด -19 อย่างล่าสุดนักร้องหนุ่มเสียงคุณภาพสไตล์ป๊อป R&B ขวัญใจเหล่านุชทั้งหลายเป๊กผลิตโชคก็นำเจลล้างมือแอลกอฮอล์จำนวน 1,000 ชิ้นแจกจ่ายให้แฟนๆและประชาชนชาวไทยผ่านช่องทางออนไลน์โดยให้ลงทะเบียนรับผ่านทาง Twitter ส่วนตัวเป๊กผลิตแล้วเจ้าตัวจะจัดส่งให้ถึงบ้านซึ่งก็หมดเกลี้ยงภายในเวลา 2 นาทีพร้อมกับฝากข้อความเป็นกำลังใจเล็กๆให้คนไทยผ่านพ้นช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้และขอให้ทุกคนแข็งแรงปลอดภัยค่ะขณะที่นักร้องเสียงดีที่โด่งดังจากเวทีการประกวดร้องเพลงค้นฟ้าคว้าดาวรุจสุภรุตเตชะตานนท์ก็นำเงินจำนวน 120,000 บาทที่ได้จากการจำหน่ายกระเป๋าผ้าที่เจ้าตัวจัดทำขึ้นเองไปมอบสมทบทุนให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีเพื่อนำไปซื้อเวชภัณฑ์และอุปกรณ์ในการแพทย์ที่จำเป็นต่อไปเช่นเดียวกับนักแสดงรุ่นใหญ่เมฆวินัยไกรบุตรที่ถึงแม้จะป่วยแต่ก็ขอเป็นสะพานน้ำใจนำหน้ากากอนามัย N95 ไปมอบให้กับทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลจังหวัดกระบี่บ้านเกิดของตนส่วนพระเอกมาดเข้มปอณัฐวุฒิสกิจใจก็แท็กทีมกับแก๊งเพื่อนรวมพลังกันจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างหน้ากาก N95 และชุด PPE ไปมอบให้กับคุณหมอและพยาบาลที่โรงพยาบาลชะอำโรงพยาบาลพระจอมเกล้าโรงพยาบาลบ้านลานจังหวัดเพชรบุรีและโรงพยาบาลประจวบโดยเจ้าตัวโพสต์ผ่านอินสตาแกรมพร้อมข้อความถ้าเชื้อไม่หยุดเราก็ไม่จบเช่นกันอยู่บ้านช่วยชาตินะครับรวมถึงเจ้าชายแห่งวงการลูกทุ่งไทยก๊อตจักรพันธ์ก็นำเงินรางวัลหน้าเวทีมาลัยน้ำใจจากแม่ยกไปบริจาคให้กับ7โรงพยาบาลจำนวนกว่า 700,000 บาทพร้อมขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้และขอให้ปลอดโรคปลอดภัยจิตใจแข็งแรงทุกคนค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ทำให้วงการ K-POP ต้องสั่นสะเทือนอีกครั้งครับเมื่อดารานักร้องชื่อดังเกาหลีใต้ยุนฮักแห่งวงซุปเปอร์โนวาเขามีผลตรวจออกมาเป็นบวกนะครับ
ทำเอาแฟนๆ เคป๊อปตกอกตกใจกันยกใหญ่เลยนะคะ เมื่อต้นสังกัดมารูเอนเตอร์เทนเมนต์ของเกาหลีใต้ ออกมายืนยันว่าศิลปินนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถ หัวหน้าวงบอยแบนด์ซูเปอร์โนวาที่เดบิวต์ในปี 2007 วัย 37 ปี จองยุนฮัก หรือยุนฮัก ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 หลังเดินทางไปทำกิจกรรมที่ประเทศญี่ปุ่น ในฐานะผู้อำนวยการผลิตโครงการเฟ้นหาศิลปินเกาหลีญี่ปุ่น G8 ซึ่งออกอากาศพร้อมกันในประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น ทางช่อง Mnet และ Abema TV และได้เดินทางกลับมายังเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 24 มีนาคม ซึ่งเขาเริ่มสังเกตพบว่ามีอาการเข้าข่ายติดเชื้อเมื่อวันที่ 27 มีนาคม จึงเดินทางไปยังศูนย์ตรวจเชื้อในวันที่ 31 มีนาคม ก่อนที่จะทราบผลการตรวจว่าเป็นบวกในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งต้นสังกัดของหนุ่มยุนฮักก็ได้ประกาศยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดที่วางแผนไว้ และจะให้ความสำคัญกับการรักษาอย่างเต็มที่ และขณะนี้เจ้าตัวก็กำลังอยู่ในระหว่างกักตัว และเข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงโซล โดยการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของยุนฮักครั้งนี้ นับว่าเป็นเคสแรกที่ติดเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มของดารา คนดังในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ หลังจากก่อนหน้านี้มีทีมงานโปรดักชั่นและผู้ดูแลกิจกรรมของศิลปินดารา ติดเชื้อดังกล่าวในเกาหลีใต้มาแล้ว
ในขณะที่ฝั่งอเมริกาก็ต้องเจอกับข่าวเศร้าอีกหนึ่งครั้ง เมื่อเจ้าไวรัสร้ายโควิด -19 ฆ่าชีวิตบิดาแจ๊สแห่งเมืองนิวออร์ลีนเออร์ลิส มาซาริสในวัย 85 ปีครับ
เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการเพลงแจ๊สระดับโลก เมื่อเอลลิส มาซาลิส นักเปียโนแจ๊ส ผู้ทรงอิทธิพลของวงการเพลงแจ๊สชาวอเมริกัน จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับด้วยวัย 85 ปี หลังมีอาการปอดอักเสบ จากการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่โรงพยาบาลในเมืองลุยเซียนา สหรัฐอเมริกา หลังลูกชายโพสต์ข้อความแจ้งข่าวร้าย ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว เมื่อวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นสำหรับเอลลิส มาซาลิส นอกจากเป็นนักเปียโนแจ๊สมากความสามารถผู้เป็นต้นแบบดนตรีแจ๊สยุคแรกเริ่มก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้ว เขายังเป็นผู้มีบทบาทสำคัญอีกคนหนึ่ง ในการสร้างดนตรีแจ๊สร่วมสมัยให้กับบ้านเกิดตัวเองในเมืองนิวออร์ลีน และเคยร่วมงานกับศิลปินแจ๊สชื่อดังระดับโลกอีกหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นเอ็ดแบล็กเวล แคนนอนบอล แอดเดอรี่ รวมถึงเป็นอาจารย์สอนดนตรีแจ๊สให้กับมหาวิทยาลัยนิวออร์ลีน และมหาวิทยาลัยซาเวีย ในรัฐลุยเซียนา อีกทั้งยังมีส่วนผลักดันนักดนตรีแจ๊สรุ่นใหม่อีกมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของเขาเอง วินตัน ที่เป็นนักทรัมเป็ตแจ๊สชื่อดังอีกด้วย
เช่นเคยนะครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้เรามีช่วงที่ถูกใจคอหนังทั้งหลาย กับหนังใหม่สุดสัปดาห์ ซึ่งสัปดาห์นี้ Mr. Movie ของเราก็ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสด้วยการ work from home ทำงานอยู่ที่บ้านแต่ก็ไม่พลาด ฝากภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาให้ชมกันคลายเบื่อด้วยครับ
Our enemy can take any shape.
โดยในสัปดาห์นี้ก็เป็นภาพยนตร์ ชุดหรือหนังแฟรนไชส์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลก
They could be anywhere.
10 อันดับ นับรวมภาพยนตร์ทั้งหมดทั้งภาคเก่าและภาคใหม่การ์ตูนมาให้ได้ชมกันคลายเบื่อ อย่างเรื่องแรกนี้ก็เป็นภาพยนตร์หุ่นยนต์แปลงร่างทรานส์ฟอร์เมอร์ผลงานการกำกับของไมเคิลเบย์และอำนวยการสร้างโดยพ่อมดแห่งวงการฮอลลีวูดสตีเวนสปิลเบิร์กเรื่องราวการต่อสู้ของหุ่นยนต์ระหว่างออโตบอทและดิเซปติคอนเข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2007 จนถึงเรื่องล่าสุดบัมเบอร์บีเมื่อปี 2018 รวมทั้งหมด 7 เรื่องทำรายได้ไปถึง 4,853 ล้านเหรียญสหรัฐ ตกเฉลี่ยเรื่องละ 693 ล้านเหรียญ อยู่อันดับที่ 10 ครับ ภาพยนตร์ไซไฟแนวผจญภัยชุดจุลศิษย์ดัดแปลงมาจากนิยายของไมเคิลไซสตัน ก่อนที่จะถูกนำมาถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์โดยสตีเวนสปิลเบิร์ก เข้าฉายภาคแรกให้ได้ชมกันเมื่อปี 1993 ที่มีชื่อว่า Jurassic Park กำเนิดใหม่ไดโนเสาร์ เรื่องราวเกี่ยวกับสวนสัตว์เปิดใหม่ที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ที่ถูกโคลนนิ่งขึ้นจากห้องแลบจนถึงภาคล่าสุด Jurassic World อาณาจักรล่มสลายเมื่อปี 2018 รวม 5 เรื่องยาวนานถึง 27 ปี ทำรายได้ไป 4,998 ล้านเหรียญสหรัฐ ตกเรื่องละ 999 ล้านเหรียญ อยู่ในอันดับที่ 9 หรือจะเป็นภาพยนตร์ที่สร้างจากนิยายแฟนตาซีเรื่องชื่อ The Lord of the Ring ของ J.R.R. Tolkien กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนดินแดนในจินตนาการที่มีชื่อว่า Middle Earth ที่ตัวละครในเรื่องมีหลายเผ่าพันธุ์ ทั้งมนุษย์ เอลฟ์ ฮอบบิท คนแคระ พ่อมด และออร์คถ่ายทำออกมาทั้งหมด 7 เรื่องที่มีทั้ง The Lord of the Ring อภินิหารแหวนครองพิภพ 3 ภาค รวมกับ The Hobbit อีก 3 ภาค และศึกชิงแหวนวิเศษเมื่อปี 1978 อีก 1 เรื่อง รวมเป็น 7 เรื่อง กวาดรายได้ไป 5,884 ล้านเหรียญสหรัฐ ตกเรื่องละ 840 ล้านเหรียญ อยู่ในอันดับที่ 8 และภาพยนตร์ชุดแนวโลดโผนอาชญากรรมแข่งรถที่วัยรุ่นชอบ The Fast and the Furious เข้าฉายครั้งแรกเมื่อปี 2001 รวมภาคแยกเดี่ยวของ Hobbs and Shaw เมื่อปี 2019 ปัจจุบันมีทั้งหมด 9 ภาค ทำรายได้รวม 5,893 ล้านเหรียญสหรัฐ อยู่ในอันดับที่ 7 โดยในภาคที่ 9 เร็วแรงทะลุนรก 9 หรือในชื่อไทย Fast ตำนานทีมซิ่งมหากาฬ ก็มีกำหนดเข้าฉายในวันที่ 2 เมษายนปีหน้าครับ
ขอขอบคุณมิสเตอร์มูฟี่ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่จะลากันไป ขอย้ำอีกครั้งครับว่าถ้าจำเป็นต้องเดินทางไปไหนมาไหน โดยเฉพาะด้วยระบบขนส่งมวลชน หรือว่าไปที่ที่มีคนพลุกพล่าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือและหมั่นล้างมือบ่อยๆ ที่สำคัญต้องกินร้อน ช้อนตัวเอง และเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1 เมตรนะครับ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตามมาตรการของรัฐด้วย เพื่อลดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ปันปันนะคะ
ปิงปองครับ
ก็ในวันนี้เนี่ยพวกเราสองพี่น้องก็อยากจะมาบอกให้คนไทยทุกคนเนี่ยรณรงค์ช่วยกันอยู่บ้านนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณหมอเหนื่อยมากๆเลย เพราะว่ามันมีเคสใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราเนี่ยยังออกไปข้างนอกแล้วยังไปพบเจอผู้คนอย่างเงี้ย คือโรคนี้มันติดกันง่าย แล้วอาการเนี่ยไม่ออก เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าเราเป็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ
เราต้องช่วยกันอยู่บ้านครับ
ใช่อยู่บ้านอยู่กับคนที่เรารู้ว่าโอเคไม่เป็นแน่ๆเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันอยู่บ้านนะคะ เพื่อช่วยชาติเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็จะผ่านไปนะคะ
ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะคะ ยุ้ยขอเป็นกำลังใจเล็กๆนะคะ ให้กับคุณหมอพยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆคนเลยนะคะ ในการปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับโรคโควิดที่กำลังแพร่ระบาดตอนนี้นะคะ ยุ้ยรู้เลยว่าทุกคนเนี่ยกำลังเหนื่อยมากๆ เข้าใจและยุ้ยก็เชื่อว่า กำลังใจจากคนทั้งประเทศเนี่ยส่งให้กับคุณหมอและพยาบาล แล้วก็ทุกๆคนที่เป็นเจ้าหน้าที่กันอย่างแบบเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ยุ้ยอาจจะเป็นแค่หนึ่งกำลังใจเล็กๆที่มีให้นะคะ แต่ว่าก็อยากจะบอกว่า สู้ๆ
สวัสดีครับ ผมรองข้อมูลคดีครับ ผมก็อยากจะให้ทุกท่านดูแลตัวเองให้ดีๆ อย่าประมาท ตระหนักได้ครับ แต่อย่าตระหนก ไปไหนมาไหนก็ตามแต่เวลาออกจากบ้าน กรุณาใส่หน้ากากนี่ปิดปากปิดจมูกไว้เพื่อความปลอดภัยของท่านเอง แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงที่ที่มีฝูงชนมากๆครับ ทางที่ดีที่สุดอยู่ในบ้านของเราเองนี่แหละครับ ปลอดภัยที่สุด ก็ขออวยพรให้ทุกท่าน จงอย่าเจอกับเจ้าโควิด -19 นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ไปติดตามรับชมข่าวกีฬากับ